สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น VHDL code นะคะของ assignment ที่ 5 problem set A ค่ะ ซึ่งโค้ดนี้นะคะจะเป็น Moore type state machine ค่ะ โดยที่ sequential circuit เนี่ยจะมี 1 input ก็คือ x ค่ะ แล้วก็ออกมา 2 output ก็คือ z1 กับ z2 ซึ่ง output z1 เนี่ยจะเท่ากับ 1 ก็ต่อเมื่อ input sequence เป็น 0 1 0 ค่ะ แล้วก็ output z2 จะเป็น 1 เนี่ยก็ต่อเมื่อ input sequence เป็น 1 1 0 ค่ะ ค่ะสำหรับวงจรนี้นะคะก็จะทำงานแบบ rising edge ค่ะ แล้วก็เป็น active low ด้วย ซึ่งหมายถึงว่าถ้า reset เป็น 0 เนี่ย output ที่ออกมานะคะ z1 z2 ก็จะเป็น 0 ทั้งคู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะขออธิบายตัวแปรนิดนึงนะคะ ตัว f state ณที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเป็น state ปัจจุบันค่ะ แล้วก็ reg f state นะคะ ก็คือจะเป็น state หลังจากที่ให้ input เข้าไปแล้วนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ จะตั้งให้ reset เป็น 0 ก่อน นั่นหมายถึงว่า f state เนี่ยจะอยู่ที่ state 0 ก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ clock เท่ากับ 1 และ clock event นะคะ ตัวนี้หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เป็น rising edge ถ้าเป็นช่วง rising edge เนี่ย ให้ f state นะคะ เท่ากับ reg f state หมายถึงว่าเป็น state ถัดไปค่ะ ค่ะ ซึ่ง waveform นะคะ ก็จะเขียนได้ตามนี้ค่ะ ในช่วงแรกที่ reset เป็น 0 นะคะ z1 กับ z2 ก็จะออกมาเป็น 0 ตามนี้ค่ะ ค่ะ แต่ต่อไปนะคะ หนูตั้งค่าให้ reset เนี่ยเป็น 1 ตลอดช่วงค่ะ แปลว่า output ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะพิจารณาจากที่เป็นช่วง rising edge เท่านั้นค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น state machine ที่ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหนูจะดูจากตัว state machine แค่อันแรกอันเดียวนะคะ ส่วนอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวหนูจะอธิบายจากตัว waveform เลย จากโค้ดนะคะ ตอนแรกก็คือเราจะอยู่ที่ state 0ก่อนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ state 0เนี่ยเราสามารถกด input ได้ 2 แบบก็คือ x เป็น 0 แล้วก็ x เป็น 1 ถ้าสมมติได้ x เป็น 0 นะคะ ก็คือเราจะไปที่เส้นบนค่ะ แปลว่าถ้าเรากด x เป็น 0 state ต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็น state 10 ค่ะ ตามเส้นนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่ state 0 แล้วเรากด x เท่ากับ 1 เนี่ย ก็จะเป็นเส้นข้างล่างค่ะ แปลว่า state ต่อไปก็จะเป็น state 2 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาพิจารณา waveform อันนี้กันนะคะ ค่ะ จากตอนแรกนะคะก็คือ reset เป็น0เนี่ย ก็คือเราตั้งให้มันอยู่ที่ state 0ก่อน ก็คือช่วงที่ reset เป็น0แล้วให้อยู่ที่ state 0แต่หลังจากนั้นเนี่ยหนูตั้งให้ reset มันเป็น 1 ตลอดช่วงเลย ก็คือเราจะพิจารณาตรงช่วงที่เป็น rising edge เท่านั้นก็คือช่วงนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย เราจะมาเริ่มจากตรงที่เป็นrising edge ช่วงแรกก็คือตรงนี้นะคะ rising edge ช่วงแรกเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เห็นได้ว่า input เป็น 1 x เป็น 1 แปลว่าจากตัวstate machine เมื่อกี้นะคะ ก็คือตอนแรกอยู่ที่ state 0ถ้า input x เป็น 1 แปลว่ามันจะย้ายไปอยู่ที่ state 2ค่ะ แปลว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ที่ state 2แล้ว ซึ่ง state 2นะคะ output ของมันนะคะก็คือ 0 0 ค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะพิจารณาช่วง rising edge ช่วงต่อไปนะคะ ก็คือช่วงนี้ค่ะ ซึ่งช่วง rising edge ช่วงนี้เนี่ย ตัว input นะคะเป็น 0 ค่ะ แปลว่าตอนแรกเนี่ย อยู่ที่ state S2 ค่ะ แต่เราให้ input เป็น x เท่ากับ 0 ไป จากตัว state machine แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าอยู่ state 2 แล้วกด input x เท่ากับ 0 เนี่ย ต่อไปมันจะไปที่ state 5 ค่ะ ซึ่ง state 5 นะคะ output ของมันนะคะ z1 นะคะ จะเป็น 1 แล้วก็ z2 เป็น 0 ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เราอยู่ที่ state 5 ค่ะ ที่ rising edge ครั้งต่อไปก็คือช่วงนี้นะคะ เราจะดู input ค่ะ input ช่วงนี้ก็จะเป็น 1 ค่ะ input ตรงนี้เป็น 1 แปลว่าจากตัว state machine นะคะ ถ้าสมมติว่าปัจจุบันอยู่ state 5 input เป็น 1 state ที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็จะเป็น state 6 ค่ะ ซึ่ง state 6 เนี่ย ตัว output นะคะ ก็จะเป็น 0 0 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะพิจารณาเหมือนเดิม ปัจจุบันเราอยู่ที่ state 6 ตรง rising edge ครั้งต่อไป input เป็น 0 ค่ะ แปลว่าเราอยู่ state 6 input เป็น 0 ต่อไปก็จะไปเป็น state 5 ค่ะ จากตัว state machine ของเรา state 5 output ก็จะเป็น 1 0 ต่อมาที่ rising edge ครั้งต่อไป ปัจจุบันอยู่ที่ state 5 ที่ rising edge ครั้งต่อไป input เป็น 1 แปลว่า state ต่อไปก็จะเป็น state 6 state 6 output เป็น 0 0 ต่อมาค่ะ ที่ rising edge ครั้งต่อไป input เป็น 1 ปัจจุบันอยู่ที่ state 6 input เป็น 1 แปลว่าต่อไปจะไปที่ state 4 จากตัว state machine ค่ะ ซึ่ง state 4 เนี่ย output ก็จะเป็น 0 0 ต่อมาปัจจุบันอยู่ที่ state 4 พิจารณาที่ rising edge ครั้งต่อไป input เป็น 0 แปลว่า state ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น state 9 ซึ่ง state 9 เนี่ย output ของเรานะคะ จะเป็น z1 เป็น 0 z2 เป็น 1 ค่ะ สุดท้ายที่ rising edge นะคะ ช่วงนี้ input เป็น 1 ปัจจุบันอยู่ state 9 input เป็น 1 ก็จะไปที่ state 6 ค่ะ โดยที่ output ออกมาเป็น 0 0 ค่ะ ซึ่ง waveform ที่ได้มานะคะ ก็เป็นไปตามตัว state machine ที่เราเขียนไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ